รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 1 เมษายน 2565 ของนายไชยา ศรีโคตา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฝางวิทยา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านฝางวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เนื้อที่ 64 ไร่ 2 งาน 6 ตารางวา เขตพื้นที่บริการ 4 หมู่บ้าน มีนายชัยณรงค์ มาศภูธร ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ปัจจุบันมีนักเรียน 218 คน จำนวนครูผู้สอน 15 คน และบุคลากรอื่นจำนวน 5 คน บริหารงานโดยยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ เป็นพลเมืองดี วิสัยทัศน์การบริหารงาน ภายในปี 2566 มุ่งพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศด้านวิชาการและคุณธรรม นำความรู้สู่สากล ก้าวทันเทคโนโลยี ดำรงชีวิตตามวิถีพอเพียง บริหารงานอย่างมืออาชีพ โดยชุมชนมีส่วนร่วม อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ยิ้มไหว้ ทักทาย จิตอาสา เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนคุณธรรม นำความรู้สู่ความพอเพียง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จัดการเรียนการสอนแบบ on hand ในระดับชั้นอนุบาล 3 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยครูนำส่งใบงาน ใบความรู้ เงินอาหารกลางวันถึงบ้านนักเรียน ส่วนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ผ่านแพลตฟอร์ม เช่น Google Meet Facebook Line เป็นต้น ได้ประเมินตนเองผ่านมาตรฐานตามเกณฑ์ของไทย Stop COVID Plus TSC และผ่านการประเมินความพร้อมของสถานศึกษาก่อนเปิดภาคเรียนแบบออนไซต์ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 เพื่อรองรับการเปิดการเรียนการสอนของโรงเรียนและสถานศึกษาจากสาธารณสุขอำเภอกระนวน มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน และสอบถามความคิดเห็นจากผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา100% เห็นควรให้เปิดเรียนออนไซต์ในวันที่ 1 มีนาคม 2565 การนิเทศเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษา ครูมีความรู้ความสามารถในการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ จัดทำคลิปการสอน ส่งเสริมครูให้เข้ารับการอบรมตามความสนใจและความจำเป็น เพื่อเพิ่มศักยภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการสร้างเครือข่าย กิจกรรม PLC เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนได้รับการนิเทศติดตาม การดำเนินงานจากสำนักงานเขตพื้นที่ ทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์ ผ่าน Google Form ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีการขับเคลื่อน โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ตามนโยบาย 1 ตำบล 1 โรงเรียนคุณภาพ เพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ จัดสภาพแวดล้อมบริเวณอาคารเรียน อาคารประกอบ สะอาด ร่มรื่น สวยงาม ส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน และทันสมัย ใช้แผนปฏิบัติการประจำปี เป็นเครื่องมือในการบริหารงาน ให้ความร่วมมือกับชุมชน โดยใช้โรงเรียนเป็นศูนย์อำนวยการ ปฏิบัติการโต้ตอบภาวะฉุกเฉิน ตำบลบ้านฝาง สถานที่กักตัว พักคอย มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมวินัย คุณธรรมจริยธรรมนักเรียน นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ประหยัด อดออม และรับผิดชอบต่อหน้าที่ ปฏิบัติตามข้อตกลง กฎระเบียบโรงเรียน และสังคม เช่น กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี แนะแนว จิตอาสา มีสภานักเรียน คณะกรรมการนักเรียน โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน และให้ทุนการศึกษา เพื่อความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา นักเรียนได้รับการดูแลและช่วยเหลือในด้านต่างๆ ดังนี้ นักเรียนได้รับทุนจากกองทุนเสมอภาค มอบอาหารและสิ่งของสนับสนุนนักเรียน และครอบครัวที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 นำนักเรียนกลุ่มเสี่ยง โรคโควิด เข้ารับการตรวจ ATK ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านฝาง ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล
ที่นักเรียนลืมไป นะคะนักเรียนตอบถูกแล้วเรื่อง
มาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอนของครู ให้ออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ 4 ออน ครอบคลุมทุกกลุ่ม ประกอบด้วย ออนไลน์ on air on hand และ on-site โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา มีกิจกรรมที่ทางโรงเรียนดำเนินการร่วมกับชุมชนและท้องถิ่น วันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 เป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรม จิตอาสาพระราชทาน เราจะทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2564 โดยมีนายทวิตพิมพะ นายอำเภอกระนวน เป็นประธานในพิธี เป็นสถานที่จัดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว และการดำเนินโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน นายสุเทพมณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี โรงเรียนร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขากระนวน ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการประหยัดอดออม โดยออมเงินร่วมกับธนาคารโรงเรียน และเข้าร่วมประกวด โรงเรียนธนาคารดีเด่น และได้รับรางวัลที่ 1 ระดับจังหวัด โครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้มีรายได้น้อยจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สนับสนุนโครงการของโรงเรียนและชุมชน อบรมที่ศาลาหมู่ 10 วันพฤหัสบดีที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2565 เป็นสถานที่ในการจัดประชุม สภากาแฟผู้บริหารสถานศึกษา กลุ่มโรงเรียนดุลศาสตร์ฝางยางคำ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น ได้เข้ารับการอบรม และผ่านการทดสอบการใช้งาน ระบบมาตรฐานด้านความปลอดภัย MOE Safety Platform ด้วยคะแนนมากกว่า70%การอบรมออนไลน์ เรื่องการขับเคลื่อนพัฒนางาน PA Performance Agreement ทั้งระบบในสถานศึกษา จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การเขียนแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านฝางวิทยา และผู้สนใจในกลุ่มโรงเรียนดุลศาสตร์ฝางยางคำ โดยดร.ณัตยา ล่าทูลธีรกุล ศึกษานิเทศสังกัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น เป็นวิทยากรการอบรม พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเรียนรู้ออนไลน์ สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ของโรงเรียน การประชุมออนไลน์ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งประธานกลุ่มโรงเรียนดุลศาสตร์ฝางยางคำ คณะกรรมการดำเนินงาน อบรมการบริหารจัดการระบบมาตรฐานความปลอดภัย คณะกรรมการดำเนินงาน ติดตามประเมินผล การขับเคลื่อนนโยบายจุดเน้นสพฐ และนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ประพฤติตนเป็นแบบอย่างได้ ปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ ผลที่เกิดกับสถานศึกษา โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพรอบ 4 จากสมศ.ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 อยู่ในระดับคุณภาพดี ทั้งระดับการศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนผ่านการประเมินบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ผลที่เกิดกับผู้บริหาร นายไชยา ศรีโคตา ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม ระดับเขตตรวจราชการที่ 12 ร้อยแก่นสารสิน ผลงานที่เกิดขึ้นกับครู ระดับเขตตรวจราชการที่ 12 ร้อยแก่นสารสิน ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผ่านเกณฑ์การพิจารณาระดับดีเยี่ยม ด้านการเรียนการสอน นางสาวดวงเพ็ญอาจศักดี รางวัลการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี นางนราพรตูมโฮม รางวัลการวิจัยและพัฒนาคุรุชนคนคุณธรรม นวัตกรรม Best Practice ของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเรื่อง การพัฒนาโรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านฝางวิทยาได้เห็นความสำคัญของกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และทักษะกระบวนการกลุ่ม จึงดำเนินการพัฒนาโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง และเพื่อสร้างการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง และเป็นเครื่องมือในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. จัดสรรงบประมาณเป็นค่าใช้จ่ายของครู ในการผลิตสื่อ จัดหาสื่อการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ออกแบบตามกิจกรรม Active Learning ของแต่ละคน 2. จัดอบรมความรู้เรื่องโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ 3. การออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning 4. สังเกตชั้นเรียนสะท้อนผล 5. จัดกิจกรรมซิมโพเซียมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสะท้อนผล จากการบริหารแบบมีส่วนร่วมทำให้จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นทุกปีการศึกษา ทั้งย้ายเข้าเรียนจากที่อื่น และโรงเรียนเอกชน เนื่องจากผู้ปกครองมีความมั่นใจในคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านฝางวิทยา ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของการบริหารจัดการที่มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สู่มาตรฐานการศึกษา เพื่อสร้างบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ ให้เป็นอนาคตของชุมชน และประเทศชาติสืบไป